สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Oam Film Critic Review นะครับ วันนี้นะครับผมจะหยิบเอาหนังไทยที่ทำให้คนไทยทั้งโลกเนี่ยภาคภูมิใจและทำให้ชาวโลกเนี่ยได้รู้จักกับแม่ไม้มวยไทยนะครับ ภาพยนตร์เรื่องนั้นก็คือเรื่ององค์บาก The Thai Warrior องค์บากนะครับออกฉากครั้งแรกไปในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก มีความยาวประมาณอยู่ที่ หนึ่งชั่วโมงสี่สิบแปด นาที เรท อาร์ ประเภท Action Crime Thriller กำกับโดยปรัชญาปิ่นแก้ว นำแสดงโดยจาพนม หรือโทนี่จา เพชรไทยวงคำเหลา และก็ภูมิวาลียอดกมลนะครับ และก็เขียนบทโดยพัญญาฤทธิไก่ ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับจะว่าด้วยเรื่องราวของทิง เด็กหนุ่มจากบ้านหนองประดู่นะครับ ที่เขาเนี่ยได้รับมอบหมายจาก ครอบครัวของเขาเนี่ยให้ไปตามหาเศียรองค์บากที่ถูกขโมยไป เขาได้เดินทางไปยังกรุงเทพนะครับ และได้เจอกับบักจอร์จหำแหล่นะครับ ซึ่งบักจอร์จหำแหล่เนี่ยเป็นอาชญากรที่ แบบกากาเนี่ยในกรุงเทพครับ ซึ่งตัวของบักหำแหล่เนี่ยต้องร่วมมือกับทิงเนี่ย ในการแบบต่อสู้กับกลุ่มองค์กรอาชญากรรมเนี่ยที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดนะครับในประเทศไทยที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการขโมยเศียรองค์บากครับ หนังเรื่ององค์บากเนี่ยที่ทำให้แบบ คนไทยทั่วโลกเนี่ยภาคภูมิใจเนี่ยก็คือหนังเรื่องนี้นะครับเป็นหนังที่เขาขายมวยไทยเลยครับ คือนี่เป็นหนังไทยเรื่องแรกๆเลยเนี่ยที่ทำให้มวยไทยเนี่ยได้เป็นที่รู้จักของสายตาชาวโลก ฉากแอคชั่นของหนังเรื่ององค์บากเนี่ยถือว่าสะใจมาก เพราะว่าฉากแอคชั่นของหนังเรื่องนี้เนี่ยมันจะเทียบเทียบคล้ายๆกับแบบก่อนหนังเรื่อง The Raid ทั้งสองภาคอีก เพราะหนังเรื่องนี้เนี่ยมีตั้งแต่การเตะการต่อยหรือแม้กระทั่งการหักกระดูก ซึ่งตัวทิงเนี่ยเขาจะไม่แบบไม่เหมือนกับรามาครับ ซึ่งตัวของทิงเนี่ยเขาจะไม่ใช้อาวุธปืนครับ นะ แต่ส่วนตัวของรามาเนี่ยในภาคแรกเขาใช้อาวุธปืนใช่ไหมแต่ในภาคสองเขาไม่ใช้ ซึ่งทิงเนี่ยเขาไม่ใช้อาวุธปืนครับเขา ใช้แม่ไม้มวยไทยเนี่ยเป็นอาวุธนั่นแหละครับ โดยที่หนังเรื่ององค์บากเนี่ยมันเป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยที่สร้างและกำกับโดยคนไทยครับ คือตัวของ ปรัชญาปิ่นแก้วครับ ซึ่งผมชอบพูดกับปรัชญาปิ่นแก้วมาก เขาเป็นคนที่ทำหนังเรื่องตั้งแต่องค์บาก แล้วก็ทำหนังเรื่องต้มยำกุ้งครับทั้งสองภาค ซึ่งผมเคยดูต้มยำกุ้งภาคแรกครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะไป วันหลังเนี่ยผมจะหยิบเอาหนังเรื่องต้มยำกุ้งเนี่ยมารีวิวใหม่ครับ ซึ่งตัวของหนังเรื่ององค์บากเนี่ยฉากแอคชั่นของหนังเรื่องนี้เนี่ยถือว่าโคตรดิบเลยครับ แต่ถึงไม่ไม่ถึงขนาดแบบ The Raid ภาคสองนะครับ แต่ฉากแอคชั่นเนี่ยมันเป็นฉากแอคชั่นที่แบบสมจริงนะครับ คือหนังเรื่ององค์บากเนี่ยเป็นหนังแอคชั่นเรื่องนึงเนี่ยที่น่าจะแบบได้รับอิทธิพลจากหนังแอคชั่นสไตล์ฮ่องกงครับ ซึ่งหนังเรื่ององค์บากเนี่ยการกำกับภาพเนี่ยคนที่เป็นผู้กำกับภาพของภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ย คือนายณัฐวุฒิคุณนะครับซึ่งเป็นผู้กำกับภาพให้กับหนังเรื่ององค์บากเขาก็ทำได้ดีนะคือถือว่าภาพของหนังเรื่องนี้ถือว่าสวยนะครับ ซึ่งหนังเรื่ององค์บากเนี่ยมันเป็นหนังอีกเรื่องนึงเนี่ยที่ออกฉายเนี่ยในเทศกาลแบบ Midnight Madness ในภาพยนตร์ในเทศกาลภาพยนตร์เมืองโตรอนโตและเป็นหนังไทยเรื่องแรกเลยที่ที่มีผู้คนเนี่ยตบมือนานที่สุดนะครับ ซึ่งหนังเรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นหนังไทยเรื่องแรกๆเนี่ยที่ไปทำเงินถึงอเมริกาครับเป็นหนังไทยที่กวาดรายได้สวยที่สุดเนี่ยในสหรัฐนะครับ ซึ่งเอาเข้าจริงๆเนี่ย หนังไทยดีๆเนี่ยมันก็มีหลายเรื่องนะครับอย่างเช่นเรื่ององค์บากต้มยำกุ้งลุงบุญมีลึกชาติฉลาดเกมโกงอะไรพวกเนี้ยอย่าเหมารวมว่าหนังไทยเนี่ยมีแต่หนังตลกหนังผี หนังรอมคอมหนังโปกฮาหนังกระเทยอะไรพวกเนี้ย ให้มองใหม่ดีกว่าว่าหนังไทยเนี่ยมันมีหลายแนวครับ คือหนังไทยเนี่ยมันก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกหรอกครับ ซึ่ง ข้อคิดของหนังเรื่ององค์บากเนี่ยองค์บากเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นถึงเรื่องราวของแบบด้านมืดของประเทศไทยได้เลยนะครับที่แบบ มีการแบบเอาค้าเศียรพระพุทธรูปอะไรพวกเนี้ย โดยที่โดยที่ข้อคิดเนี่ยคือตัวของเทียนเนี่ย เขาเนี่ยไม่ได้รับการช่วยเหลือจากทางการใช่ไหมในการตามหาเศียรองค์บากเขาไปตามหาเอาเองครับ ซึ่งเทียนเนี่ยถือว่าผมเป็นมันเป็นตัวละครที่ผมเนี่ยชอบมากที่สุดนะครับสำหรับหนังเรื่ององค์บาก โดยที่ legacy ของหนังเรื่ององค์บากเนี่ย เนี่ยมันเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้กำกับแกเรตอีวานในการสร้างหนังเรื่องมิรันเตา และเนี่ย มันเป็นแรงบันดาลใจเนี่ยในการสร้างภาพยนตร์ปากัวจากฝรั่งเศสเรื่อง บี สิบสาม ครับ ซึ่งผมจะเอาหนังเรื่อง บี สิบสาม เนี่ยมารีวิวเนี่ยวันไหนสักวันหนึ่งครับ สำหรับหนังเรื่องเนี้ย แต่ องค์บากนะครับมันก็มีภาคต่อนะครับคือ องค์บากสองกับองค์บากสามซึ่งเนื้อเรื่องขององค์บากทั้งสองภาคนี่นะครับคือองค์บากสองและองค์บากสามเนี่ยผมไม่แนะนำให้ไปดูนะครับเพราะว่าเนื้อเรื่องขององค์บากสองและองค์บากสามเนี่ยมันเป็นเนื้อเรื่องที่ออกทะเลไปแล้วนะครับแล้วก็แบบคำวิจารณ์จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ องค์บากภาคแรกนี่แหละถือว่าเป็น masterpiece แล้วก็แบบ มันมีองค์บาก live show ด้วยนะครับที่แสดงที่โชว์ทีซีแต่เขาคงเลิกแสดงไปแล้วนะครับ ซึ่ง มาพูดถึง ฉากที่ผมชอบมากที่สุดนะครับ ฉากที่ผมชอบมากที่สุดเนี่ยคือฉากที่ ไล่ล่ากันในกรุงเทพครับนี่เป็นฉากที่ badass motherfucking มากสุดๆเลยนะครับ ซึ่งมันเป็นฉากปากัวเนี่ยที่เขาทำได้ดีเหมือนกันนะครับสำหรับหนังเรื่ององค์บาก ซึ่งจ่าพนมเนี่ยเขาแจ้งเกิดจากหนังเรื่องนี้เลยทีเดียวนะครับแล้วก็แบบดังไปถึงฮอลลีวูดซึ่งทุกวันนี้เนี่ยฝรั่งก็รู้จักโทนี่จากันแล้วนะครับแล้วก็แบบหนังเรื่องล่าสุดที่พี่แกเล่นเนี่ยคือเรื่อง Monster Hunter ครับ ประกบคู่กับมิลาโจโควิชครับ ซึ่งเรามาให้คะแนนกันเลยนะครับ คะแนนที่ผมให้สำหรับหนังเรื่ององค์บากนะครับผมให้คะแนนไปที่ เก้าจุดเก้า คะแนนเต็มสิบเลยนะครับ นี่คือหนังที่เป็น the best สุดๆของผมเลยนะครับ และผมเนี่ยก็ต้องบอกอีกว่าหนังไทยสู้ต่างชาติได้ครับ ผมบอกแบบนั้นเลยครับ และถ้าหากใครชอบดูหนังไทยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Oam Film Critic ด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย